ปีนี้ก็ใช้ป้ายครับต่อเนื่องเลยครับ
หลังจากขบวนที่หนึ่งละแมวิทยา ยิ่งใหญ่
สวยงามเด่นเป็นสง่าที่สำคัญท่านครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรอง นะครับบอกราชการจังหวัด มาที่ละแมอีกครั้งหนึ่งท่านพูดถึงละแมวิทยา ว่าละแมนั้นมีดีหลายเรื่อง
ก็
คว้า แรงคว้า อย่างไรก็ตามท่านคุณ
นะครับสอนให้พอเพียง อ่าแล้วก็ดีแล้วก็กระดูกสันหลังของ
นะครับสวยไม่สวยดูครูสวนสมบูรณ์นะครับ โอ้โหตบมือหน่อยครับมา
ว่ารถทองรถทอง รถ
สวัสดีครับสวัสดีครับเธอสวยมาก
ครับ
นะครับคนเรา อยู่ที่ความคิดพี่วีครับ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียน ของอำเภอละแมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ยึดหลักการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คือต้องการให้นักเรียนได้รับประสบการณ์จากการเรียนการสอน ด้วยการปฏิบัติจริงให้มากที่สุด การจัดกิจกรรมกีฬานั้นมีประโยชน์แก่นักเรียนที่สามารถพัฒนาตัวนักเรียนในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย จิตใจ และด้านการอยู่ร่วมกันในสังคม ให้นักเรียนมีสุขภาพที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนอำเภอละแมประจำปี สองพันห้าร้อยเก้า ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของประธานจัดการแข่งขันจะเห็นได้ว่ามีวัตถุประสงค์ที่เด่นชัดคือส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชนประชาชนมีสุขภาพที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้จักแพ้ชนะและให้อภัยรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่มั่วสุมกับอบายมุขสร้างความสามัคคี หากนักเรียนเยาวชนมีความคิดที่ห่างไกลจากอบายมุขการกีฬาเป็นกิจกรรมที่สามารถช่วยได้เป็นอย่างมาก เพียงให้มีแต่ความตั้งใจจริงรวมทั้งการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ การรักใคร่ปรองดอง สิ่งเหล่านี้การกีฬาช่วยได้เช่นกันจะนำความเจริญสู่โรงเรียนสังคมเป็นสังคมที่มีความสุข
แพ้ชนะไม่ใช่สาระหลักของการจัดการแข่งขัน แต่แพ้ชนะมันเป็นเรื่องเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่ง